ยำวุ้นเส้นหนึบหมู กุ้ง หมูยอ ปรุงน้ำยำพร้อมโรยถั่วลิสงคั่วเอง เครื่องแน่นๆในจานเดียวค่ะ วุ้นเส้นหนึบหรือว่าจะเป็นที่เรียกกันว่าวุ้นเส้นหมูกระทะเนี่ย เส้นมันจะเหนียวแล้วก็นุ่มหนึบ เอามาทำยำวุ้นเส้นจานนี้ 100 กรัม ถ้าลองชั่งน้ำหนักดูนะคะ เอาวุ้นเส้นออกมาจากถุงใหญ่ๆประมาณ 1 กำมือ พอเพิ่มอีกนิดเดียวก็ 100 กรัมพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวพอตอนเอามาทำยำนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยแช่น้ำแล้วเราไปลวกอีกที ในส่วนของน้ำยำ เราใช้มะเขือเทศ 2 ลูก แล้วก็มีพริกจินดาใช้ 5 เม็ด เด็ดส่วนก้านแล้วทำความสะอาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปบุกพริกจินดา แล้วก็หั่นสับหยาบเตรียมไว้ค่ะ ต่อไปก็เป็นขึ้นช่าย ใช้อยู่ประมาณ 1 ต้นค่ะ แล้วก็เป็นมะนาว ความเปรี้ยวของน้ำมะนาวในยำวุ้นเส้นเนี่ยคือมันอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปปรุงเป็นน้ำยำอีกทีค่ะ แล้วก็เราใช้เป็นหอมใหญ่ครึ่งหัว แล้วก็หั่นซอยเตรียมไว้ก่อนค่ะ ในน้ำยำเราก็ใส่เครื่องอยู่ประมาณนี้ ทำส่วนของน้ำขึ้นมาก่อน ใส่น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 3 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ พอผสมเข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศขึ้นช่าย หอมใหญ่แล้วก็พริก ก็จะได้เป็นน้ำยำแล้วค่ะ การเป็นยำวุ้นเส้นเครื่องแน่นในที่นี้นะคะ ก็คือเราก็ใส่เป็นหลายๆอย่างหน่อยนะคะ แต่ก็อิ่มอร่อยในปริมาณที่พอดี หมูบด 100 กรัม หมูยอใช้ครึ่งเดียว อันนี้ก็เป็นหมูยอขนาดเล็กนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำไว้ก่อน ส่วนกุ้งขาวนะคะ ผ่าเส้นกลางหลังออก ทำความสะอาดไว้เรียบร้อย ก่อนที่จะนำเนื้อสัตว์ต่างๆไปลวก เดี๋ยวมาคั่วถั่วลิสงกันก่อน เพราะว่าการคั่วถั่วลิสงเองนะคะ ก็ต้องค่อยใจเย็นๆ แล้วก็ต้องคั่วไปเรื่อยๆนะคะ ในไฟที่อ่อนที่สุด จริงๆถั่วลิสงคั่วเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะทำทานเป็นแบบใส่เกลือ ก็เป็นถั่วลิสงคั่วเกลือได้ด้วย การคั่วนะคะ เราก็จะต้องคั่วไปให้ข้างในเนี่ยมันสุกเลย คือมันก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณของถั่วที่เราใช้ด้วย ความร้อนของกระทะที่จะค่อยๆทำให้ถั่วสุกขึ้น แต่เราก็ใช้การสังเกตสีไปเรื่อยๆ คือสีมันจะต้องเปลี่ยนเข้มขึ้น พักไว้ให้คลายร้อนถั่วลิสงก็จะค่อยๆกรอบขึ้นค่ะ ถั่วลิสงก็พักไว้ก่อน น้ำยำก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว วุ้นเส้นหนึบก็แช่น้ำ แล้วก็นำไปลวก ลวกไม่นานค่ะ ลวกจนเห็นเป็นสีใส แล้วก็ตักขึ้น ส่วนหมูแล้วก็หมูยอเราก็จะลวกจนสุกเลยนะคะ และสำหรับกุ้ง เราก็จะลวกให้พอสุก เมนูวุ้นเส้นเป็นเมนูที่ทานง่าย อิ่มอร่อยแล้วก็อิ่มนาน อันนี้เดี๋ยวเรามาดูปริมาณกันก่อนนะคะ ว่ามันจะเยอะอยู่ประมาณไหน แล้วเดี๋ยวมาคลุกมายำให้เข้ากันอีกที วุ้นเส้นหนึบเนี่ยมันก็จะมีความต่างอยู่ที่น้ำยำมันก็จะอยู่ในตัวเส้นมากหน่อย มันก็จะทำให้กินแล้วรู้สึกว่ามันหนึบๆค่ะ เป็นรสชาติที่อร่อย เผื่อใครจะลองทำทานกันดูนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้ายำวุ้นเส้นให้เข้ากัน มะเขือเทศขึ้นฉ่ายหอมใหญ่ ก็เข้ากันได้ดีค่ะ แล้วที่สำคัญอย่าลืม ถั่วลิสงที่เราคั่วไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอามาโรย ตามใจชอบในยำวุ้นเส้นของเราค่ะ ยำวุ้นเส้นหนึบรวมเครื่อง กุ้งหมูหมูยอลวก แล้วก็ถั่วลิสงที่คั่วเอง เสร็จพร้อมทานเรียบร้อยแล้วค่ะ ชิมรสชาติแล้วเส้นก็จะหนึบๆ น้ำยำก็ปรุงแบบกลมกล่อมกำลังดี แล้วพบกันใหม่ในเมนูถัดไป กดติดตามเป็นกำลังใจให้ห้องครัวผนังส้ม สวัสดีค่ะ